สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆ ปั่นจักรยานมาไปเจอเห็ด ได้เห็ด เห็ดผึ้งเลือดค่ะ เห็ดผึ้งเลือดนี่จะอร่อยเด้ สำหรับสาวสาค่ะพี่น้องค่ะ จะกรอบๆ ค่ะ ก็เลยมาต้ม ต้มแล้วแช่แข็งค่ะ เห็ดผึ้งหวานก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ได้หกดอกค่ะ สาวสาบ่ได้ไปค่ะ พ่อใหญ่บ่ค่อยสบาย ก็เลยคิดว่าบ่ออก นี่ปั่นจักรยานไป พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะ ก็จะต้มแล้วก็เก็บแช่แข็งไว้กินค่ะพี่น้องจ้า ต้มแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเปลี่ยนสีค่ะพี่น้อง แล้วก็จะออกมาสีงามค่ะพี่น้องจ้า กรอบค่ะ อากาศครึ้มๆ ค่ะพี่น้อง อากาศครึ้มแล้ว เริ่มจะหนาวแล้วจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า อยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ต้องปรับเปลี่ยนทั้งร่างกายและการกินการเป็นอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าบ้านหาหยังอุ่นๆ ทานค่ะพี่น้องค่ะ ทานดื่มกาแฟค่ะ ต้มเห็ดจ้ะ ทักทายพี่น้องจักหน่อยก่อนค่ะ ช่วงนี้กะสาวสาก็กินข้าวดึกแน่ ลางเทื่อกะกินขนมปังค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดคลิปทักทายพี่น้องจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ต้มค่ะพี่น้องค่ะ ต้มเห็ดไว้ค่ะ นี่ค่ะ บานพอได้แกงอยู่เด้จ้ะ <laughs> พี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ น้ำที่ว่าเห็ดเพิ่นอมไว้นะคะพี่น้องค่ะ ก็สิฟองแบบนี้ละจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งค่ะ แล้วล้างออก แล้วก็แช่แข็งค่ะ วิธีล้างสาวสาก็จะเก็บน้ำใส่ซึ่งไว้ค่ะ ให้มีรูค่ะ เวลาเศษหญ้าจะได้ร่วงออกไปตรงรูนะคะพี่น้องจ๋า นี่ก็จะล้างแบบนี้ละค่ะ ล้างตะข่ายให้ร่วงออกจากตะข่ายค่ะพี่น้องจ๋า เศษใบไม้ เศษดินจ้ะ ล้างง่ายค่ะ แกงหวานจ้ะ กรอบ ถนอมไว้ทานจ้ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะ ถุงนี้อยู่ที่ 2 โลค่ะ ลงไปเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ต้มทำกินวันนี้ค่ะ นี่เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่ก็สิต้มทำกินวันนี้แหละค่ะพี่น้องจ้า อันเห็ดผึ้งสีแดงๆ เห็ดผึ้งเลือด แช่แข็งไว้ทานค่ะ ข้ามปีจ้ะพี่น้อง เอาละค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ บ่มีแนวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ฝากติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ